อืมของเราไม่มีนะอย่างงี้เงินไม่ถึง
อาจารย์นาลีก็คือด่า move เดี๋ยวนี้ไม่มีใครวางพระบนตู้เย็นหยุดอย่าพึ่ง
ทำไมเขาถึงซื้ออะไรแบบนี้เล่าให้ฟังหน่อยฉันเห็นรองเท้าที่ฉันอยากได้ละ
คุณ ไม่ใช่ ฉันยังไม่เคยใส่เลยอันนี้แกไม่ได้รับ
ฉันชอบคู่นี้มากอีบ้าอีบ้าสุดของขาแล้วนุ้ย ว้าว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 ไม่ก็ว้าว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 งานแบบอืมเก้าองเก้าอี้ก็คือเหมือนแบบว่าเราเปิดจากใน ไอ จี หรือเปิดใน magazine งานแบบ interior ของเราไม่มีนะอย่างงี้เงินไม่ถึงเงินไม่ถึง
วันนี้ก็เลยจะมาบุกบ้านพี่คริสแล้วก็เรียกกล้องมาด้วย
ต้องการดูว่าบ้านคนรวยมันเป็นยังไง
บ้านของคนไฮโซแต่ว่าตรงนี้ก็คือ
มูเตมูเตมูเต
รู้ป่ะว่าวันแรกนะมาถึงที่ย้ายเข้าเนี่ยเราก็กลัวใช่ป่ะบ้านใหม่ถ้าเกิดใครเคยดู HorwangSisters รายการเช็คดวงประจำเดือนอะอาจารย์นารีก็คือเพื่อนคือให้อาจารย์นารีมานอนเป็นเพื่อนซึ่งจริงๆอะเราก็คือบอกให้อาจารย์นารีมาเพราะว่าเราจะตั้งพระไว้ตรงไหนอาจารย์นารีก็คือเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็เฮ้ยบ้านสวยมากเลยเนาะโอ้ยเฟอร์นิเจอร์สวยมากเลย boy ๆแบบที่คุณชอบเลยอันนี้ตรงนี้นะอาจารย์
ไหนบอยวะเดี๋ยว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 ก่อนที่จะข้ามไปอย่างอื่นบอยบอยไหนบอย
ไม่ boy หรอเพื่อนพี่คริสมาทุกคนบอกว่า boy ไปฉันก็เลยบอกว่าอ้าวฉันชอบแบบนี้
ผู้หญิงเท่ๆไงแหมเพื่อนไม่ get อีกเอาต่อแล้ว
พระตั้งตรงไหนดีก็คือไม่รู้จะวางตรงไหนฉันก็เลยวางไว้ข้างบนตู้เย็นและล่องระหว่างตู้เย็นตรงนี้อาจารย์นาลีก็คือด่าบอกว่า move เดี๋ยวนี้ไม่มีใครวางพระบนตู้เย็นฉันก็อ้าวหรอไม่รู้ก็ไม่ก็นึกว่าแบบท่านสูงไงไม่รู้จะวางไว้ตรงโต๊ะตรงไหนมันก็ระดับเท่าเราก็เลยไปวางไว้บนตู้เย็นโดนด่าอาจารย์บอกว่าต้องตรงนี้ตอนหลังก็คือเปิดมาก็คือสวัสดีค่ะสรุปสุดท้ายคือทุกอย่างที่วางไว้เข้ากับสีบ้านเข้ากับทุกอย่างคือสวยมากชอบมาก
เพราะว่ามันเปล่าหมายถึงว่าเปิด ร้อนเหมือนกันนะ
ทำไมแม่ต้องมีองค์นี้
เพิ่งเกิดวันเสาร์แล้วก็พระพิฆเนศองค์นี้ชอบมากจริงๆพระพิฆเนศก็มีหลายองค์ค่ะเขาบอกว่าควรจะมีทุกปางนะปางนั่งปางยืนปางนอนอะ
บ้านพลอยมีไหม
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
washing machine ก็คืออยู่ในนี้ไปเลยจ้ะ
อ่ะดีนะหลบหลบไปโอ้ยฉันไปซื้อสองอันแบบนี้ดีกว่า
อบหนึ่ง wash หนึ่ง
มันมีแค่อันเดียวงบยังไม่ถึงไงใช้ตากตอนนี้ไม่สวยเลยไม่เก๋เลยฉันต้องไปซื้ออีกเครื่องแล้วจะได้ดูมีฐานะขึ้น
ขอโทษนะคะขอโทษทีเดี๋ยวเคาน์เตอร์พังอย่าใส่อารมณ์แรงมาก
อ๋อ
Walk in closet ที่นี่มีไหม
ที่นี่ไม่มี walk in closet เป็น closet สร้างเองคือจริงๆเป็นห้องนอนเล็ก
ก็คือเอาอีกห้องนึงเป็นคลอเซ็ตไปเลย
ใช่จะบอกว่ารกมากนะระวังงูกัด หยุดอย่าพึ่งคือตอนนี้ยังไม่เรียบร้อย
ต้นไม้ก็มีแล้วนี่คือหลอกดาวให้ไปซื้อทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ต้นไม้ปลอมจานนี้ตอนนี้ตู้ยังไม่มาตู้วางของยังไม่มาอีกสองอันพวกนี้เป็นของที่จะอยู่บนตู้แต่ตู้ยังไม่มาก็เลยอยู่ในกล่องก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะ
อ๋อ
พลอยอยากได้อะไรไหม
ดูอยู่ค่ะทำไมเขาถึงซื้ออะไรแบบนี้เล่าให้ฟังหน่อยต้องเดินถอยหลังทุกวันไหม
อันนี้คืออะไรรู้ป่ะคุณคริสลองสิคะนี่ลดราคาอยู่ค่ะ
ลดอีกเราแพ้คำนี้อีก
คำเดียวใส่ปุ๊บลดราคาเท่าไหร่คะของคุณคริสเนี่ยได้เพิ่ม on top อีกนะคะเพราะเป็นลูกค้า
on top อีก
วีไอ พี ลดทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะโอเคค่ะมีสีอะไรบ้างคะแล้ว
ไม่มีรองเท้าอะไรแบบนี้เลยเอาจริง
อย่าว่าแต่พลอยเลยฉันก็ยังคิดเลยว่าฉันซื้อมาทำไมคู่เนี้ยคู่เนี้ย
ดูสวยมีงานปัก
ฝุ่นเกาะไปหมดแล้วเนี่ยซื้อมาทำไมไม่เคยได้ใส่เลยคู่เนี้ย
ฉันเห็นรองเท้าที่ฉันอยากได้ละ
คุณ ไม่ใช่ ฉันยังไม่เคยใส่เลยอันนี้แกไม่ได้รับ พลอยกวาดกวาดดูว่าอ่ะอันนี้ของดิฉันเอง <laughs> แล้วก็มีอุบอิบบ้าง
ฉันใส่บูทให้ดู อันเนี้ยฉันร้องไห้เหมือนกัน เพราะฉันบอกว่าฉันชอบคู่นี้มากมาไปเสร็จปุ๊บพอบอกอ่ะขอลองหน่อย เฮ้ยถึงเอวแม่
ลองให้ดูค่ะ
พลอยไปลองข้างนอก
อีนางก็เอามาให้แค่ข้างเดียวนะ งงปะอีบ้า อีบ้า เอวดิฉันคืออยู่ตรงนี้ใช่ปะแม่ นี่คือสุดของขาแล้วนุ้ยชอบมากชอบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราไม่คิดว่านางอ่ะจะสูงขนาดนี้เว้ย เพราะเราเห็นนางแบบใส่ มันยังมีเออ เห็นชิ้นเนื้อเราก็ไม่ได้อะ
อันเนี้ยมันย่นได้เขาใส่เป็นย่นย่นก็ได้
ใส่ย่นเราก็ตันเป็นสเมิร์ฟเลยไงพี่พีท
อ่ะลองนั่งผิดข้างค่ะผิดข้างค่ะ
แม่มันสูงมะมันเหมือนใส่กางเกง คุณ เอาฉันใส่เป็นกางเกงได้ ถ้าเกิดมันเป็น่ปิด
ใช ตองกองลองตองกองอ่ะลองตองกองดู
ตันซีดอะไรอ่ะ
เอาขึ้นไปเถอะนี่ใส่อะไรข้างในหรือเปล่าเนี่ย
เออ ไม่ได้ใส่ค่ะกูใหญ่ก็คือได้อยู่ถ้าใส่เป็นอย่างนี้ เออใส่เป็นอย่างนี้ได้อยู่นะ
อ่ะลองข้างนี้สิ
ฉันว่าฉันรอดแต่อันเนี้ยไม่น่ารอด คือเห็นจากในเน็ตอะแล้วก็แบบว่าชอบมาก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 อยากได้
รู้ตัวอีกทีอยู่ที่บ้านพี่สาวแล้วจ้ะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยได้อยู่
ได้ที่ไหนล่ะคุณตันสลายมาก
พลอยก็ใส่เป็นกางเกงได้หมด
ก็คือไม่ใช่แล้วรองเท้าไม่ใช่แล้วมันคือกางเกง
ย้ายมาอยู่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งมุมที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากที่สุดเลยก็คือมุมห้องนี้อยู่ในห้อง living room ดูทีวีดู Netflix อะไรกันเยอะใช่ไหมช่วงนี้จัดโซฟาใหญ่ๆสบายๆเก้าอี้สบายๆฉันได้นั่งแน่นอนได้นั่งแน่นอนเปิดดู Netflix ทุกวันมารู้ตัวอีกทีฉันนั่งนี่จ้ะ ตรงนี้คือสบายที่สุดอ้าวแล้วโซฟาที่ซื้อมาราคาแพงชอบนั่งตรงนี้มากตรงนี้คือ perfect ที่สุดเลยพลอยลองนั่งดูตรงนี้สบายสุดจริงๆเราแบบผู้ดีก่อนแล้วก็ผู้ไม่ดีแบบเรา
ไหนลองตรงนี้เราต้องลองแบบ แต่อันนี้มันเย็นไง
ลองนั่งพื้น
เออเข้าใจแหละมันแบบมุมมัน
มันเข้ามุมพอดีอะตรงนี้คือที่สุดตัวนี้คือตอนแรกก็ดีไซน์สวยนะไม่ได้นึกว่ามันจะสบายขนาดที่มันเป็น
เข้ามาถึงอย่างแรกพอเห็นอันนี้พอรู้สึกว่าอยากนั่ง
อันนี้สบาย
เพราะว่าเราชอบนั่งให้มันเป็นแบบมุมมุมแบบบุบบุ๋มอะ
อันนี้สบายจริงๆ
เออได้อยู่
ต่อไปเป็นห้องนอนซึ่งไม่ต้องดูหรอกห้องนอนวันนั้นให้เห็นห้องน้ำไปแล้วพอ
แล้วเราก็กลับมาย้อนดูคอนโดเราครึ่งเดียวครึ่งเดียว
เราก็ไปปลูกบ้านไฟอีกสักอันหนึงไหมล่ะ
ยินดีมาก
ได้แต่เดี๋ยวเออ setting ก่อนบ้านฉันคือบ้านสแกมนะคะอินสตาแกรม fake อินสตาแกรม fake ถ่ายได้
หมายความว่าไงได้ทุกมุม
เดี๋ยวคุณลองดูแสงฉันดีค่ะ
มุมที่จะถ่ายรูปในบ้านพี่คริสได้คือมุมไหนบ้าง
ข้างนอกค่ะตรงแคคตัสเนี่ยสวยนั่งตรงพื้นแล้วก็แสงหันออกไปข้างนอกอะนะหันหลังเข้ากระต่ายแล้วก็หันออกไป
หันหลังเข้ากระต่ายหันไปฝั่งแล้วก็หันออกไปเออเออ
หนึ่ง
อันนี้ได้
แล้วข้างนอก
ข้างนอกแข็งไปนิดนึงต้องรอช่วงเย็นๆ
กราบเน็ตไอดอลค่ะให้เห็นแค่นี้พอเห็นมากกว่านี้คือเหมือนนอนอยู่ด้วยกันแล้วนะคะบ๊ายบาย
อย่ากอดอย่ากอด
อย่ากอด
โควิดค่ะ see you
อ้าวโอเคบ๊ายบาย
บลูทูธบลูทูธ
Work, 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 work. Just let me work. I'm here to work. I'm here to work, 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 work.